ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติ
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ดอยผากล่อง อยู่ติดเลย ติดถนนเลยครับ
ที่ถนนเลย
ติดถนนทางไปอำเภอลองกับวังชิ้น ก็ไม่ชันเลยครับถนนมา เข้ามาข้างใน
คุณมาถึงแล้ว
มาถึงแล้วครับ โอ้
ตรงที่ทำการอุทยานไม่มีที่พัก
โอ้ ตอนนี้ก็เลยมาดูที่สารแดงอะไรประมาณนี้
ศาลาแดงก็จะห่างจากที่ทำการอุทยานมาหนึ่งร้อยเมตร
ลองเข้าไปดู อืมประมาณนี้
แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายลองมาดูก่อน
โอ้ มีหิน นี่ไง หินกองไว้เต็มเลย <laughs> ใครขนมากองไว้เนี่ย ฮะ เนี่ย หินมากองไว้เต็มเลยเนี่ย อืม
อุ้ย
มาเป็นโดดเดี่ยวอีกแล้วล่ะครับพี่น้องครับ กรุณาลดความเร็วให้เหลือสามสิบนะครับ ตอนนี้ได้แค่
สวนหินมหาราช
ตอนนี้ได้แค่ห้าเอง โอ
อ๋อ
้
เป็นแบบนี้
บริการนักท่องเที่ยว
อืม
ดอยผากลอง
เขาจะมีคนอยู่ตลอดหรือเปล่าไม่รู้ตรงนี้ กลางคืนนะเนาะ
<coughs> มีครับ ยังไงก็มีครับ
ตรงนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
อืม
ห้องน้ำไปด้านนู้น
ไหน
นู่นนะเขาชี้ลูกศร
อืม เออมีเจ้าหน้าที่อยู่ไหมอ่าดูเดี๋ยวอยู่อยู่มีคนอยู่ โอเค เราเข้าไปถามดูนะ
ถึงแล้ว
ตอนนี้มาที่ภูเขาหินปะการัง
ของอุทยานแห่งชาติ
อุทยานแห่งชาติผากอง
ดอยผากอง
มีปะการังอยู่บนเขาด้วยเหรอ
นี่เลี้ยวตรงนี้หรือเปล่า เนี่ย
ครับเลี้ยวตรงนี้แหละครับ นี่ไง เมื่อกี้เราก็ไม่ได้สังเกต ดูแต่ซ้ายมืออย่างเดียว <laughs> มีทางเข้าไปอีก โอ้ เขาหินปะการัง อุทยานแห่งชาติดอยผากลอง ทำไมต้องเป็นคลองเนาะ กลองก็ต้องแบบกลองตีใช่ไหม อืม โอ้อยู่ใกล้หินปูน โอ้ท่าทางจะเย็นกว่าแม่เนี่ย มีตะไคร่ด้วย
อืม เหมาะกับกางเกงขายาวเลย
เออบอกกันเองขยาวเลย <laughs> โอ้ออกมายิ้มจ้ะน่ารักเนี่ย
ตอบรับ อ
เอื
ม
อ
วันนี้โฟล์คซองลองเที่ยวมาพักที่อุทยานแห่งชาติ ถ้ำผากลอง จังหวัดแพร่ แต่ว่าเป็นส่วนของ ภูเขาหินปะการัง ตรงนี้จะเป็นส่วนของภูเขาหินปะการัง มันจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ ส่วนของ ถ้ำเอราวัณ ตรงนั้นจะแยกไปอีกประมาณยี่สิบกว่ากิโล เดี๋ยวถ้าไว้มีโอกาสก็ จะพาทุกท่านไปดูตรงนั้น อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาหินปะการัง จะมีม้านั่ง ให้นั่งเล่นแล้วก็ มีตรงจุดที่ว่าให้กางเต็นท์อยู่หลายจุด แต่ก็ไม่ใหญ่มาก จุดกางเต็นท์ไม่ใหญ่มาก พอจะกางได้ หลายเต็นท์อยู่ แต่ว่าหน้านี้ก็จะไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่ วันนี้จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปีหกแปด จะเริ่มแห้งๆแล้ว แต่จังหวัดแพร่ก็ยังมีเขียวบ้างเป็นจุดๆ ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ ถ้าหมดกุมภาไปแล้วก็คงเริ่ม เข้าหน้าร้อน ตรงนี้นะคะ ภูเขาหินปะการัง เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีอาคารเดียว เป็นห้องน้ำรวม ชายและหญิงแยกกันคนละฝั่ง จะมีอ่างไว้ให้ล้างภาชนะ แล้วก็ห้องน้ำก็จะเป็นมีห้องอาบน้ำ ก็คล้ายๆอุทยานทั่วไป แล้วก็ห้องสุขาแบบชักโครก ห้องสุขาแบบนั่งยองก็มีนะคะ ห้องสุขาแบบนั่งยอง ห้องน้ำก็ประมาณนี้ อันนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว ที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผากอง ตรงจุดภูเขา หินปะการัง
เส้น เกรดพรีเมียม มาดิฟที่ ภูเขาหินปะการัง อากาศหนาวมากเมื่อคืนนี้ ปูดปูดหอมฉุยเลย อื้อหือ นี่ครับ ภูเขาหินปะการัง จังหวัดแพร่ครับ จบไป
อุทยานแห่งชาติ ถ้ำผากลอง
นอนตาหลับแล้ว จากนี้ ไม่มีอะไรติดค้างฟ้าสว่าง เปิดทางให้เห็นฟังฝัน เคยแพ้ชีวิต ล้มลุกคลุกคลานมานาน ก็แค่เมื่อวาน วันวานที่มันผ่านเลย เพราะไม่เคยท้อแม้ต้องถอย ย่ำรอยเดินสักกี่ครั้ง หัวใจยัง ฝ่าฟัน ไม่ยอมอยู่เฉย ไม่หวังไม่รอ ราชรถ เข้ามาเกย เพราะรู้ไม่เคย สมหวัง ด้วยการนั่งรอ ร่างกายอ่อนล้า แต่ใจ กล้าเดิน ฝันไม่ไกลเกินขอเพียงก้าวเดินด้วยความศรัทธา เชื่อในศักดิ์ศรี มั่นในวิธีของคนกล้า วันนี้ข้ามเส้นชัยมา จะขอยิ้มทั้งน้ำตา ให้สาใจ ร่างกายอ่อนล้า แต่ใจ กล้าเดิน ฝันไม่ไกลเกินขอเพียงก้าวเดินโดยความศรัทธา เชื่อในศักดิ์ศรี มั่นในวิธีของคนกล้า วันนี้ข้ามเส้นชัยมา จะขอยิ้มทั้งน้ำตา ให้สาใจ นอนตาหลับแล้ว จากนี้ ไม่มีอะไรติดค้างทุกที่ผ่าน ปล่อยวาง เอาไว้ข้างหลัง ชีวิตที่มี จากนี้แม้ไม่จีรัง แต่ยังได้ทำ ตามฝัน ให้เป็นดังใจ ชีวิตที่มี จากนี้แม้ไม่จีรัง แต่ยังได้ทำ ความฝัน ให้เธอภูมิใจ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ